สวยมากเลย
คืนนี้เราก็ได้ที่พักกันหน้าสถานีตำรวจภูธรเชียงคานกันเลยนะครับผม เป็นสถานที่กางเต็นท์มีห้องน้ำให้ใช้ฟรีด้วย ที่นี่คือถนนคนเดิน เชียงคานนะครับนี่ครับบรรยากาศ
เหรียญนะครับ ฟังเพลงสักครู่หนึ่งแล้วค่อยกดปุ่มนะครับ
น้ำค่ะเพลง ต้องเต้นเอา
เต้นได้นะ
เนี่ยอ่ะ
ตัวจีนตัวจีน อันนี้เราก็ ซื้อตั๋ว คนละ 40 บาทนะครับ